วันนี้จะมารีวิวแบ่งปันความรู้ เล็กๆน้อยๆเก็บความรู้ครับ เรื่องการถักแหเอ็นนะครับ ปึ๊บ ถักแบบไม่ให้ตามันหลุดนะครับ แบบนี้รับรองไม่หลุดแน่นอนครับ นี่ครับ เกี่ยวก้อยสองรอบครับ หนึ่ง สอง สองครับ นี่ครับ ขึ้นมานี่ครับ นี่ครับให้มันขึ้นข้างบนนะครับ ขึ้นข้างบน สองรอบกล้องไม่ค่อยซูมนะครับ สองครับ นี่ นี่ครับดูใหม่ครับ หนึ่ง สอง ให้มันเข้าสองรอบครับ ปึ๊บก็ขึ้นมานี่ครับ ขึ้นข้างบนนี่ครับ ให้มันขึ้นข้างบนนะครับ นี่ครับ ปึ๊บก็สอดก็เหมือนถักแหด้ายธรรมดานะ กดไว้แล้วก็ปล่อยแล้วก็ดึงธรรมดานะครับ ดึงแน่นๆหน่อยนึงครับ นี่ครับหนึ่งสองครับ ปึ๊บ นี่ครับ แบบนี้ไม่หลุดแน่นอนครับ ผมทำใช้เองมา นี่ครับมีแหเอ็นใช้มา ปีสองปีแล้วครับ ถักแบบนี้รับรองไม่หลุดครับ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ ดูใหม่อีกครั้งครับ หนึ่ง สองสอดจากข้างล่างครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ ให้ขึ้นข้างบนแบบนี้ครับ ปึ๊บ นี่กดไว้แล้วก็ดึงธรรมดานะครับหนึ่ง สอง นี่ครับ สอบถามได้นะครับ ไม่เข้าใจครับ พอเข้าใจไหมครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ นี่ครับปากที่ผมทำใช้เองก็ดูนี่ครับ ตาไม่รูดครับ นี่ครับ นี่เป็นแห เอ็นเบอร์35ตา7เซนนะครับ สำหรับบานดึง ปลานิลหรือปลาตะเพียนหรือปลาอะไรนี่นะครับปลาพวก ที่ไม่ใช่ปลาช่อนปลาอะไรนะครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ